ครับ ครับ สวัสดียามมื้อเช้านะครับ มื้อนี้ทางช่องยูทูบเฮามีงัวแม่สาวมานำเสนอครับ นี่ครับ แม่สาวแดงเม็ดบักขามครับ ครับ ผมสิพาเบิ่งรอบๆ นะครับ สามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับ นี่ครับ ทางช่องยูทูบเฮาเปิดไว้ 16,000 นะครับ สีแดงเม็ดบักขามสวยๆ ครับ ครับ กินเฟียงเก่ง กินหญ้าดีครับ ครับ ผู้ใดสนใจโทรติดต่อได้นะครับ 0643171914 ครับ ครับ มักจั่งโทรนะครับ บ่มักอย่าโทรเล่นโทรตั๋วกันไปส่งนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามช่องยูทูบครับ เป็นช่องน้องใหม่ครับ ช่องบรรพต CHANNEL ครับผม